สวัสดีค่ะช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะกับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่เอ่อสิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ วันนี้ก็มีชุดใหม่เข้ามาแล้วเด้อวู้ชุดใหม่ชุด
หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ rate ราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ
ที่สองนะคะ ชื่อชุดสายลมบายไม้ผลินั่นเองนะคะทุกคนซึ่งนะคะแม่บ้านได้เสียตังค์ให้กับโซซาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถามว่าของตัวผู้หญิงแม่บ้านจะซื้อไหมก็คือยอมรับว่ามันน่ารักมากๆนะคะ แต่มันไม่ใช่แนวแม่บ้านนั่นเองเนาะแต่รองเท้าสวยเนาะโอ้ยชอบรองเท้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนอกเรื่อง <laughs> อ่ะชุดนี้นะคะมีให้กับตัวทุกตัวเลยแม้แต่น้องชายนะคะ ของผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้บิดผ้าคลุมก็จะแบบเซ็กซี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะอุ๊ยกระโปรงกระโปรงแอบสั้นนะร่อนอ่ะแต่ละคนชอบความแบบเซ็กซี่อะไรใดๆเฮ้ยแต่จริงๆทรงผมเออทรงผมมันก็ก็ได้อยู่ไม่หยุด แต่มันขายแยกด้วยทุกคนนี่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 รองเท้าก็แยกแล้วเผื่อใครจะแยกนะแล้วเผื่อใครจะแยกก็จะแบ่งเป็นถุงมือเป็นชุดนะคะแล้วก็รองเท้า ซึ่งชุดนี้ขายถาวรเลยนะคะ ของผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอืมอ่ะปิดประคุมก็จะเป็นประมาณนี้แป๊บนึงนะอืดอันนี้ของผู้ชายนะ คือของแม่บ้านอะย้อมสีเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ของน้องชายนะคะ เดี๋ยวให้ดูเปรบน้องชายอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> เออมันมีน้องชายอยู่นะแต่ว่าแบบมันยาวเกินแม่บ้านฮะไม่เจอ เออแล้วก็เดี๋ยวไปดูของตัวละครอื่นกันบ้าง อุ้ยราคาเนียราคาเนียใส่แล้วฟุ้งฟริ้งเลยอ่ะกระโปรงมันยาวเท่ากันไหมอ่ะ เอ๊ะก็เท่ากันนะ <laughs> มันคงไม่มีใครแบบกระโปรงทรงกระโปรงสั้นแล้วเนอะเออแล้วของน้องชายอยู่ไหนนี่พี่เบอร์ ไปค่ะ เราไปเป็นนักเรียนนะคะดูดูบายบายพี่กันนะคะทุกคน ของน้องชายมันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอจริง อันนี้เจอแล้วน้องชายนี่น้องน่ารักปะน้องไม่มีแบบปิดผ้าคลุมนะ น้องน่ารักมาก นี่ค่ะน้องชายอ่ะ ก็จะมีแพ็กเกจแบบธรรมดานะคะชุดที่ขายถาวรด้วยนะคะไม่มีหมดเวลาเนาะราคาห้าร้อยบาทแล้วก็มีเป็นแพ็ครวมด้วยนะคะเผื่อใครแบบซื้อหลายๆตัวเนาะก็จะมีแบบมัดรวมมาในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทซึ่งคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ มีแถม เอ่อเครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟเดี๋ยวก่อนนะคือยังไงเครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟ เอ๊ะเครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟนี่มันย้ายตัวได้นี่ใช่ไหมอ่ะยังไงวะงง อู้คลิกขวาเพื่อใช้งานให้ตรงอาชีพ อ๋อเหมือนอันนี้เหมือนแถมแบบให้เอาไปย้ายตัวได้ด้วยอะค่ะแต่ต้องซื้อแพ็คพันสามร้อยห้าสิบนะทุกคน เอ๊ะแต่ฉันก็ถ้าได้กล่องมาฉันยังไม่เปิดก็ไอ้นี่หรอเผื่อเผื่อเป็นใจงี้หรอเอออะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้ราคาห้าร้อยสิบบาทนะคะได้เป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมกล่องเลือกการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนะคะสามารถเลือกได้ของข้างในก็จะมีแบบเอ่อน้องเมด วี พี ยี่สิบวันหรือว่าพอของมาซิลหนึ่งเสือโอมูแล้วก็บาไคขยายช่องสิบหกช่องนะคะอันนี้ก็เป็นเอาไปเวลไปคูณดรอปอะไรใดๆบลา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  แล้วก็แพ็กเกจเข้าเรียนภาคฤดูใบไม้ผลิในราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทอันนี้คือเลือกได้หนึ่งชุดเลยนะคะว่าจะเอาชุดอะคาเดเมียชุดภาคเรียนพิเศษหรือชุดสายลมใบไม้ผลินั่นเองคุณอยากจะเป็นนักเรียนแบบไหนซึ่งส่วนตัวแม่บ้านอะมีอะคาเดเมียแล้ว แต่ภาคเรียนพิเศษอะ ของโดซาแม่บ้านไม่มีเนาะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบชุดนี้ขนาดนั้นสำหรับแม่บ้านนะเออแต่ว่าชุดผู้หญิงอะมี <laughs> อ่ะแล้วก็ เออได้เลือกสินค้าหลักจะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมด้วยนะคะหนึ่งกล่องกล่องตัวเลือกการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนั่นเองเนาะ แฟชั่นเดินเที่ยวหลังเลิกเรียนนะคะราคา หนึ่งพันสิบหก บาทอ่าก็คือแบบหลังเลิกเรียนแล้วเนาะก็จะเอาชุดไหนก็มาเลือกเอานะคะเลือกได้สองชุดจ้า <laughs> หลังเลิกเรียนต้องใส่ชุดอะไรแบบนี้ด้วยหรอคะรู้สึกแต่ละชุดมันจะเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เอ่อขอย้ำอีกทีนึงอย่าลืมนะคะในร้านค้ามามีคูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่บ้านใช้ไปหมดแล้วเนาะมันเลยลงมาอยู่ข้างล่างนี้เนาะซึ่งแนะนำว่าจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แต่มันแลกได้ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆเนาะก่อนสามสิบเมษายนแนะนำให้มาแลกนะคะ อ่ะต่อไปนะคะแพ็กเกจฝึกสัตว์ฤดูใบไม้ผลิราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทรับเอ่อค่าคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะสิบชั่วโมงห้าใบนะคะแล้วก็กล่องฝึกม้า บลาบลาบลาต่อไปแพ็กเกจฝึกสัตว์แห่งฤดูใบไม้ผลิแบบที่สองนะคะราคา หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท อันนี้จะเป็นกล่องเลือกรับเอ่อเครื่องม้าแห่งจินตนาการและม้ามายาก็คือโอ้อันนี้แพ็กเกจนี้คุ้มอยู่นะก็คือได้ชุดของม้ามายา tier เก้ากับ tier สิบนะคะแต่ต้องเลือกเอานะว่าจะเอาอันไหนอ่ะเผื่อใครไม่รู้ว่าหน้าตาเซตม้ามันเป็นยังไงมันคือพวกนี้ค่ะนี่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองเนาะซึ่งเราจะเลือกอะดูดีๆนะคะเพราะว่าม้า tier เก้าเนี่ยคือม้ามายามันก็คือแบบธรรมดาเนี่ยแหละอ่ะส่วนม้า tier สิบเนี่ยมันจะชื่อแห่งจินตนาการนะคะเพราะฉะนั้นตอนกดกล่องถ้าเกิดเผื่อใครซื้อแพ็คนี้ก็รอเออดูดีๆนะคะดูชื่อดีๆนิดนึงอืม ซึ่งก็คือจะได้ไปเอ่อเลือกได้หนึ่งอันเนาะเป็นสินค้าหลักแล้วก็สินค้ารองที่เลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นใบเปลี่ยนทักษะพาหนะสิบสองใบใบลดเลเวลพาหนะสิบสองใบหรือใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดสี่อันและ recheck การเติบโตพาหนะสองอันนะคะเอ่อ เดี๋ยวแม่บ้านขอลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะแพ็กเกจหลักเนี่ยราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเนี่ยใบละหกสิบบาทคูณสิบสองเนาะเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบบวกห้าร้อยเก้าสิบเท่ากับหนึ่งพันสามร้อยสิบบาทจริงๆเขาก็คำนวณไว้ให้แล้วแหละประมาณนี้เออก็คือลดจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งพันแปดสิบห้า ถามว่าคุ้มไหมถ้าคุณอยากได้แฟชั่นม้าอยู่แล้วนะแฟชั่นม้ามายากับม้ามาเก้ามาสิบเนี่ยถ้าอยากได้อยู่แล้วอะซื้ออะคุ้มแต่ถ้าไม่ได้ชอบก็ข้ามแค่นั้นเองนะคะจบแพ็กเกจนี้คือคุ้มสำหรับคนที่อยากได้แฟนน้องม้าเนาะแต่ถ้าไม่ได้อยากได้อะแบบไปดูเราไม่ถูกใจนะคะมาดูตรงพาหนะก่อนเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมันยอมไม่ได้นะคะบอกไว้ก่อนคือมัน fix เป็นแบบนี้เนาะก็คือถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจก็ข้ามนะคะแค่นั้นเอง โอเคแต่ถ้าชอบก็จัดเลยคุ้ม ต่อไปแพ็กเกจส่งเสริมการดำรงชีวิตนะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทได้กล่องเลือกชุดเฉพาะทางไปเลยหนึ่งกล่องนะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกแถมๆมาเนาะ อ่าน้ำหนักกระเป๋าตระกูลนะคะแบบสามร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยนะคะในราคา หนึ่งพันยี่สิบ บาทกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มามัดรวมเป็นเซตให้ด้วยนะคะจะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาทเนาะอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เรามีคูปองลดราคาให้อยู่เนาะจากร้านค้าใหม่ก็อย่าลืมไปแลกกัน โอเคที่เหลือจะเป็นแบบของเก่าแล้วนะคะอันนี้จะขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะแล้วก็ช่องอีเวนต์นะคะเหมือนเดิมเลยก็คือช่องร้านค้าใหม่นะ ย้ำย้ำจะย้ำไปทุกอาทิตย์เลย <laughs> เพราะว่ามันคุ้มมากๆนะคะอีกอย่างเดี๋ยวใหม่มันจะรีวันที่สามสิบเมษายนด้วยนะคะย้ำอีกทีนึงแล้วก็ลดราคานะคะลดหลักฐานของกัปตันเออหลักฐานของกัปตันเหลือเก้าสิบบาทแล้วก็เซ็ตเรือนะคะยังลดอยู่เหลือเก้าร้อยหกสิบบาทจนถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมเลยแล้วก็ท่าเต้นนะหนึ่งร้อยบาทอย่าลืมนะจ๊ะ เอ่อมีสามท่าเนาะเอาไปเต้นคู่กันหรือเต้นคนเดียวก็ได้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมก็เหมือนขายถึงวันที่ยี่สิบอ่ะนะ ซึ่งในคลิปร้านค้าเพอสัปดาห์ที่แล้วแม่บ้านเต้นให้ดูหมดแล้วนะคะเผื่อใครไม่รู้เนาะไปลองกดย้อนดูได้จ้า โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ใครเสียเงินหรือไม่เสียเงินยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ไปแหละ บ๊ายบายครับผม